สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกแล้วค่ะ คลิปนี้แค่เลขอเสนอเมนูห่อหมกทะเลในกระทะขนมครกในเบ้าขนมครกนะคะทำกินง่ายๆมาฝากกันค่ะ ค่ะ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอนะคะ ก็ฝากกดติดตามให้กับช่องของแค่เลด้วยนะคะ วัตถุดิบก็จะมีไข่ไก่ทะเลก็จะใช้หมึกกับกุ้ง ใครมีหอยใช้หอยก็ได้นะคะไข่ไก่ใช้ทั้งหมด 4 ฟองค่ะ แล้วที่เห็นตั้งอยู่ข้างๆ นั่นก็จะเป็นเม็ดข้าวโพดนะคะ เป็น option เสริมค่ะ ใครจะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้จ้า ถัดไปค่ะก็จะใช้พริกแกงเผ็ดนะคะ สักประมาณ 1 ช้อนและกับอีกครึ่งช้อนค่ะ ใส่กะทิลงไปค่ะ แล้วก็ทำการคนผสมให้เข้ากัน กะทิใช้เป็นกะทิขวดนะคะ จากนั้นก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ ซอสหอยนางรม แล้วก็ผงปรุงรสรสดีหรือว่าฟ้าไทยก็ได้นะคะ วันนี้แค่เลยใช้เป็นฟ้าไทย เดี๋ยวก็ทำการคนผสมให้เข้ากันได้เลยค่ะ เราจะได้เนื้อห่อหมกแบบเข้มข้นแล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะแบ่งข้าวโพดใส่ลงไปในเนื้อห่อหมกครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งเราจะเอาไว้โรยหน้าค่ะ นี่คนผสมให้เข้ากันอีกหนึ่งรอบนะคะ เนื้อห่อหมกเข้มข้นเข้มข้นจ้า เตรียมเบ้าขนมครกนะคะนำมาตั้งไฟ เราจะทำการหยอดน้ำมันลงไปในเบ้าขนมครก เพื่อที่เวลาเราแคะออกจะได้แคะได้ง่ายๆนะคะ สะดวกสบายนะคะ ไม่ต้องนำไปใส่กระทงนึ่งเนาะ จากนั้นค่ะก็ใส่ เนื้อห่อหมกที่เราผสมไว้เมื่อครู่เนี่ยลงไปรองก้นก่อนนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยทะเลค่ะ ก็จะมีกุ้งนะคะ หั่นครึ่งเพราะว่าตัวมันใหญ่ไป แล้วก็จะมีปลาหมึกค่ะ ใครจะใช้อะไรอย่างอื่นเสริมก็ได้เลยนะคะ เมื่อใส่กุ้งกับ ปลาหมึกลงไปแล้วเนี่ยแคเลก็จะใส่โรยด้วยข้าวโพด ใส่พริกใส่ใบโหระพาตามชอบได้เลยเผอิญว่าเมื่อสักครู่นี้ตอนใส่ลืมกดถ่ายวิดีโอไว้นะคะ เราก็ใช้ไฟอ่อนๆค่ะ นี่พอเริ่มสุกเราก็เริ่มทำการแคะได้เลยนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ไม่ต้องเสียเวลาไปห่อนะคะเพื่อนๆค่ะ เหมาะมากๆเลยกับคนที่ห่อใบตองไม่ค่อยสวยเหมือนเรา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งขี้เกียจห่อด้วยทำแบบนี้สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ห่อหมกทะเล ห่อหมกกุ้ง ห่อหมกหมึกนะคะ น่าทานไหมคะ